<laughs> โอเคเอาน้ำตัวหน่อยครับ
ครับผมแก่นพิทักษ์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ครับผมอยู่ชกพิกัด
119ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
พอดีครับ
พอดีเลย
ครับ
ไม่ลดเลย
ไม่ครับ
โอ้รีบกลับบ้านนอนรีบกลับค่ายนอน
ครับ ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้เราต้องเจอกับโมฮอคภาคที่สอง
ครับ
เขาบอกว่าไฟท์ที่แล้วนี่เขายอมปล่อยมาเจอกับเรา
ครับ
แล้วเราก็พลิกชนะเขาแบบเจ็บแสบเลย
ครับ
จำได้ว่านั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ก็ ชนะเขาแล้ว
อืมจำได้แค่ชนะ
ครับ
<laughs> รูปเกมเขาบอกต้นๆเราเป็นรองเนี่ย
ใช่ครับ
ด้วยความที่เราเล็กกว่าเนาะ
ครับ
แล้วเรามาชนะด้วยลูกเก๋า
ครับ
แล้ววันนี้จะงัดลูกเก๋าออกมาไหวไหมเนี่ย
ไปครับ
ไหวนะ
ครับ
119นี่ทำมาเยอะไหมครับตอนนี้
ก็4-5 โลแล้ว
4-5 โลได้
ครับ
ก็ถือว่าตึงๆหน่อยๆนะแต่ต่ำสุดหรือยัง
ครับ ได้ตับสุดแล้ว
เนี่ยต่ำสุดแล้วเหรอ
ครับ
ไม่ไหวแล้ว118ไม่ไหวแล้ว
ไม่นะครับ
<laughs> แล้วเราซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์กี่วันครับไฟล์นี้รวมกันแล้ว
ก็ ซ้อมหนัก2 อาทิตย์ครับแต่คุมไปได้3 อาทิตย์ครับ
ก็เริ่มเข้าค่ายก็3อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
แล้วก็มาเร่งเครื่อง2อาทิตย์สุดท้ายเป็นไงบ้างพอมาเร่งดูแล้วร่างกาย
ครับ ก็ ดีครับลดน้ำหนักก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ดี น้ำหนักก็ไม่เหนื่อยก็ทำเรื่อยๆ
ครับ
อากาศก็ดีด้วย
ดีครับ
ฝนไม่ตกนี่ก็สบาย
ครับ
ขอแค่อย่างเดียวคือฝนไม่ตกนะ
ครับ
แล้ว ที่ค่ายช.5 พยัคฆ์นี่ความผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีคีรีเหลืองสมิงดำแล้วก็ชายน้อยแล้วก็พรพรหมครับ
หลักๆก็มีน้องๆเขาช่วยกันลุม
ครับ
เยอะไหมคู่ปั้มคู่ซ้อม
เยอะครับ
เยอะ วันนี้ก็เอาตัวสูงๆมวยเข่ามาช่วยกันปั้ม
ครับ
คิดว่าเขามีลูกไหนน่ากลัวบ้างโมฮอคเนี่ย
มีเข่าครับ
มีเข่ากลัวไหม
ไม่ครับ
แล้วเรากลัวอะไรอ่ะ
กลัวแต่ไม่กลัวอะไรครับวันนี้ไม่กลัวอะไร
<laughs> กลัวแต่ตัวเองพลาดนี่แหละ <laughs> ล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ครับ ชกเชฟครับ
อาเชฟเป็นไงวันนั้น
วันนั้นแพ้สามารถครับ
แพ้สามารถเจอฝีมือแล้วมันเข้าถึงตัวไม่ได้หรือว่าไง
หมายว่าเรา บวกกันครับเราโดนก่อน
บวกแล้วโดนก่อน
ครับ
ล่วงยกไหนนะ
ยกสี่ครับ
ยกสี่ รู้ตัวอีกทีอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ครับ
<laughs> ภาพตัดไป เอาวันนี้มาแก้ตัว
ครับ
มองว่าเจอมวยเข่างี้เข้าทางเราเลยไหม
ก็ทาง
เพราะว่าเราไม่ต้องเดินเนาะ
ครับ
พอไฟท์ที่แล้วเราต้องเดิน
เดิน
พอเดินปุ๊บมันเรียบร้อยเลย
ครับ
แต่วันนี้ไม่เดินนี่สบายไหม
สบายครับ
สบาย <laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่นะครับ
21ครับ
21 ปีคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะไปปล่อยกิโลครับ
ปล่อย60ครับ
โอ้ก็พอๆกันนะเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ได้ทั้งสองครับ
แดงสองเลย
ครับ
อ๋อถนัดที่สุดคืออะไร
ซ้ายครับ
ซ้าย เราสูงร้อย
168ครับ
อ๋อ118ชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้ว
ก็100กว่าไฟต์ครับ
100กว่าไฟต์เลยเอาฝากพี่น้องที่เชียร์หน่อยครับ
ครับ วันนี้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้แก่นพิทักษ์ด้วยนะครับซึ่งที่นั่นนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับครับ
แก่นพิทักษ์ช
ที่เราโดนน้อง
ห้าพยัคฆ์
โดนอะไรโดนศอก
นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
จักอีหยังนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเด้อนะครับ
ดีขึ้นยัง